อ่าทุกท่านเนาะตอนนี้เราถึงสถานที่
เออเดี๋ยวไปเฮ็ดบุญกันอีก
เดี๋ยวเราจะพากันไป
เห็นบุญเบิดเออก็เอาบุญซะก่อนในแม่เห็นว่ากระดาษจังขึ้นมาเขียนคำพูด โอ้
<laughs> เนี่ยวัดโอ
นี่เนาะก็วาสนาเนาะไว้วาสนา
้ เออ
ลองเพลงเดียว
อ่าถึงฮอดวัดแล้วท่านเนาะ
โอ้ย
เอาวัดพระพิฆเนศพระพิฆเนศนะ
เอาปันไปเข้าห้องน้ำเว้ยบ่สุดแล้ว
มาให้จือแล้วมันต่อย
อ่าฮอดฮอดวัดงามไหมเด้อ
วัดงามเด้อบัดนี้วัดงามเด้อ
อ่า
ส่วนญาติโยมเนาะ
ลงเขียนคำพูดจะดีห้าคำ
เออก็ยังมั่นอยู่อะ
<laughs>
เอาให้มันสุด
ไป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 
เอาไม่ออกขอบคุณญาติโยม
เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูกบ่ วัดแม่
วัดแม่ย่าซอม
ย่าซอบ แม่ย่าซอบ
อันนี้ก็ปีไก่ปีไก่
แม่ย่าซอบ เอาตรงนี้วะอาจารย์ เอาเอาท้ายมุมใด หรือทางในบอกทางในเนาะ ไปทางในไป ไปทางทางใน
ใช้สนิท
ไปหาบริมันงาม
ท่านก็เอาถนนนี่เลยก็ได้แต่ว่าติดรถด้วย
นี่เนาะนี่เนาะ นี่ครับนี่ครับอาจารย์มามาจังสี่เดี๋ยวมันจะเสียนมาพระพิฆเนศนี่ นี่นี่ มาจังสี่นะจังสี่นะ
มามาถ่ายรูปถ่ายรูป
จังสี่อ้าว จังสี่นะยืนยืนมาจังสี่ได้ยืนมาจังสี่เนี่ยเออยืนมาจังสี่ เดี๋ยวถ่ายให้ เร็ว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  เร็ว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 นี่นี่อย่ามาจังสี่มานี่คนนี้อ่าเดี๋ยวสิถ่ายให้ เร็ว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  เอาเร็ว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 เออ เออนี่ต่อต่อกันมาหอดพี่ก็ได้นี่จันนี่นี่หอดพี่หอดพี่หอดพี่รถนี่ พี่พี่ไม่ยืนพี่ได้นี่ไม่ยืนพี่ไม่ยืนพี่ไปหารถเถอะนะ เสลียงเออยืนนี่เออยืนนี่เออโอเค แล้วก็ยืนยืนนี่หนึ่งคนยืนนี่ยืนนี่ ยืนนี่ยืนนี่เออแล้วก็แล้วก็ย้ายให้เต็มมานี่เออโอเค
ไปกลางไปตั้งนั้น
ไปไปทางหลังมานี่เออทางหลังมานี่ อ่ะเร็ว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  เร็ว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 จัดให้ครบเลย เนี่ยท่านเนาะตอนนี้เรามาหอดวัดแม่ยาซ่อม อ่าท่านเนาะตอนนี้ทุกท่านทีมงานพระสกุลาเฮากำลังมาท่องเที่ยวท่านกำลังหอดวัดแม่ยาซ่อมท่านเอาเลียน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 กันให้มันเดี๋ยวสิจัดให้ใจเนี่ย จัดเข้าไปจัดเข้าไป จัดเออจัดไว้ไว้ไว้พอเข้าไปทางใน เออจัดจัดนี่นี่โอเค ต่อไปต่อไปเออนางน้ำยืนน้ำนางน้ำยืนน้ำ
เร็ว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 
เร็ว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 
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เออจัดเออจัดเดือนนะโอเคยืนยืนตัวนั้นจัดมาเลยนี่ จัดมันแล้วจัดมันแล้วมาแล้วแล้วนี่เขาเดียวนี่นะ เออ
จัดจัดจัด
เออไปจัดมันแล้วแล้วก็แนมมาพี่แนมมาพี่อยู่บนเสแนมไปแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง อ่า มานี่ก่อน แล้วนี่เขาจะเข้าไปในแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปยุ่งเงินเอาสักนี่ก่อนมาแล้วแล้วนี่นะ เอาเร็ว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  เร็วเร็วไวไวละมารักกันใหม่เอาเร็วเร็วเออนี่แบบนี้นะงามเลยแนมมาพี่บาทนี่ ไปงามแล้วงามแล้ว มามาเข้าไปเข้าไปขันไฟบ่เข้าไปบ่เห็นหูบเด้ออย่าบังหมู่เด้อเห็นหมดทุกคน เนี่ยมากล้องพี่
เข้าเร็วๆเราจะไม่ได้เข้าวัดนะคะ
ยับมาพี่ก็ได้ยายมาพี่ที่ยืนพี่นี่ไม่ยืนพี่รถเออบังรถไว้บังรถไว้เห็นบัดเห็นบัดยับมายับมาเออมามา เออ ยับมายับมายับมารถยับมารถ เอ้า
ยังคือยาย
เอาหนึ่งสองสาม
อ่ะคุณพอง
หนึ่งสองสาม เอาเอาที่หนึ่งที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
มือนิ้วหนึ่งค่ะ
หนึ่งสองสาม
เชิญเชิญเชิญ
เชิญเชิญเชิญหนึ่งสองสาม
เชิญนะคะ
ป้ายเขาในบัดนี้ ป้ายเขาในบัดนี้ ไปไปไป เนี่ยวัดจะซ่อมนะเนาะหมอนี่ มีซ่อมซ่อมมันเป็นซ่อม ซ่อมเบิงซ่อมเบิง เอาเข้าไปเข้าไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วแต่เด้อ เข้ามาในมาเบิงถันมาถ่ายรูปถ่ายรูปส่วนตัวเอาเต็มที่โลดมานี่
เอาสุดท้ายว่าวันนี้
แม่นแม่นแล้ว อ่าสุดท้ายเดี๋ยวเด้อเพราะว่าออกเกมไปกับคำมับบัดนี้
อยู่ข้างในมีมีก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาท
เชิญเชิญเชิญ
ตลาด
อ่ะ เอาเข้าไปเบิ้งเข้าไปเข้าไปดูเข้าไปดู
ดันแห้งเด้อมันคูออก
โอเคไปไป
หืมสั่งบ่พอวะ พระพิฆเนศอย่ามาสั่งมาสี่พอ
อ่า น่าน่าน่าจะได้เดี๋ยวถามมันก่อน
จังหวัดไหนคุณพ่อคุณแม่
ไปตอบเพื่อนเนี่ย ต้อง
จังหวัดไหนครับ
ขึ้นข้างบนได้ไหมครับอ๋อได้ครับผม อาจารย์สายพรได้ อ่ะ เข้าไปดูเด้อเขาเขาไปได้ยังไปได้ไม่ต้องจุ่มกัน ไปรถแตกไปรถ ไปซักกันได้เลย อ่า ไปโลดเด้ออยากไปซักก็ไปเลยไม่ต้องจุ่มกันอยู่ตรงนี้ <laughs> อ่าตอนนี้ตอนนี้มัน
ไปครับอ่าน
ได้ดังนั่งได้นั่งถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปหน่อย
ขึ้นไปเทิงก็ได้บ่มีหยังถ่ายรูปเทิงก็ได้บ่มีหยัง เนาะ แม่น อ่าอยากอยากอันนั้นบูชาเพิ่นก็ได้เด้อ อยากบูชาเพิ่นก็ได้
ตู้จะมาไหม
แต่พาอยากถ่ายรูปถ่ายหยังก็อยากอยากถ่ายอยู่นี่ก็ได้เด้อ เออ แต่ขึ้นเทิงก็ถอดรองเท้า เออ
เหี่ยวมาก ไปมาหรือยัง ของผู้ใหญ่ขาวที่มีมือเหี่ยว เป็นแพรที่ไม่โอมทะเล
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง
ทะเล
แต่ละจุดแต่ละบอน
แล้วเห็นเหี่ยวไหมฮะ อ่าเห็นอ่าคือแม่ถามถามพวกกันเนี่ย แกเห็นบอกแกเห็นบอก ยี่สิบบาทก็รับตู้ทะเลไปหนึ่งแท่งนะจะจุดที่นี่หรือไปจุดที่บ้านก็ได้
นี่ ไอ้ไข่ ไปเบิ่งนี่หลายบอนขมคนเลย นี่เลยเบิ่งแม่ แม่มีอย่างนี้พญานาค แนวนี้ก็ได้จะโขกไป ไปเบิ่งให้มันสุด
ขอพรแม่ย่าซอมไปด้านในหรือต่อไปเก้าอี้สีเหลืองด้านในนะครับ
ไม่ยาซอม
นะ
โอ้ไม่ยาซอม
ลูกแก้วสีแดงใช้มือรูปอธิษฐานแล้วโยนเหรียญเข้าบาตร
เจ้าฮู้ที่ไปที่มาบ่
เออ
พระพุทธพระโบเข็ม
บ่
ฮะ
มียาซ้อมเ
นะ
เออ
จ้าฮู้ที่ไปที่มาบ่
ใช่ก่อน
เจ้าฮู้ที่ไปที่มาบ่ประวัติของมี
โอ้ลำไยลำไยนะเนี่ย
โอ้ยจากเบิด เฮ้ยเบิดคอยพระท่านบอกสิ
ตอนนี้กิโลเท่าไหร่แล้วไม่รู้
<laughs>
นะ สิบห้าบาท
อ่า
ยี่สิบห้าแหมลดราคาก็ซะแล้ว
บ่
หวานกรอบอร่อย
บ่ถือดอกเบิ่งหน้าเพิ่นก็จัก
เคยทานลำไยไหมฮะ อย่าบอกว่าเคยดูแต่ลำไยไหทองคำนะ <laughs> ก็เคยดูแต่ลำไยฮะ <laughs> ยี่สิบบาทก็เลือกไม่มีเลือกรางวัลที่หนึ่งเลยนะฮะคนหลังตู้
อืม เออถือบ่ โอ้เจ้านี่บ่มีบุญแล้วเนี่ยนี่
เนี่ย นั่นไงคนหลังตู้เนี่ยใบเดียวนี่หนึ่งร้อยบาท
<laughs> นี่บ่ โอ้นี่บ่รูปนี่บ่
หนึ่งร้อยบาทรับหกล้านนี่
อ่า
บ้านเราสปปลาวใช่ไหมฮะทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้สาธุ ยังไม่เคยได้ไปเที่ยวที่สปปลาวเลย
สิบ่ถือจะเบิ่งหน้าเพิ่นจะว่าเราบอกว่าบ่ถือดอกเราดิเบิ่งหน้า
ยังไม่เคยได้ไปเที่ยว
อ่าเราเบิ่งหน้าจะก็บ่ถือแล้วว่ะ
เนี่ย
ถึงอยู่กับ
จุดที่นี่ก็ได้ตามกระถางธูปนี่ก็ได้เห็นไหมนะ
อ่า น่ะ
กระถางธูปไม่ยากเดี๋ยวนี้ไงกระถางธูปนี่ฮะมีตะเกียง
อ่า
เนี่ย
วัดแม่ยายสอง
แลกได้ฮะแลกได้ แลกได้
เขตนี้ไม่ได้เขตพญานาคเนาะเขตเนาะ อ่าเก็บ
หนึ่งพันใช่ไหมฮะ
เวิร์ดเนี่ย
จะแลกหรือจะให้ก็ได้เด้อ
อาจารย์ท่านแห่งหูดีกว่าหมู่ ยังก็ตามนะที่เพิ่นจักกันหมู่แล้วบอกไปทั้งห้วยนะ ตายด้วย โอ้
ทำบุญ
อาจารย์ท่านนั้นเราหูประวัติตั้งแต่อยู่พุ่นน่ะ โอ้ละพาละหูตีตัวนี้ อันหนึ่งสาม อืม คนเดินทาง มาเข้ามาเข้ามา เชิญจ้าเชิญจ้า เดี๋ยวจะพากันยางเขาพุ่นแหละไปเบิ่งเบิดอยู่พุ่น
ของใหญ่เนาะ
อ่าของใหญ่บ่มีเสียนกันยังไงเด้อนี่ เอาหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม เฮ้เบิ่งพระละหูบ่นี่นี่นี่ละหูนี่ เห็นดิ เบิ่งนั่นเนาะนี่ละหูนี่ ละหูอมจันทร์เกิน เออ
แต่ลำไยนะลำไยที่สิบห้าบาท
อันนี้พญานาค
ห้าบาท
นี่นี่นี่ถ่ายรูปนี้นี่นี่
ซื้อจากเมืองไทยอร่อยทั้งสปปลาวเด้อ
เอาถ่ายถ่าย
นะ ลำไย
อืม
ห้าบาท
เข้าไปเราเห็นหมดเลย
มาบริการที่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ลำไย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม บ้านเฮาได้ขากันนบพะโล้หูเว้ย อันนี้พญาละหูมามานี่ มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป <laughs> พญาละหูนี่มา พระประจำตัวเจ้า <laughs> เอาหนึ่งสองสาม <laughs> โอเค อ่าให้เหรอจะบังทองไหม
ลำไยนะลำไยนะฮะ
<laughs> ไปยังพุ่น
ยังมีใช่ไหมฮะ
พุ่น อืม ลาหูนี่
ห้าบาทนะ
โอ้พญานาค เนี่ยไปถ่ายตั้งนานอีก <laughs> งาม <laughs> นั่นการบอก เป็นยังว่าบ่แม่นเรื่องน้อยๆได้พระพุทธเขาโขมไปพุ่นเอาเอาบ่เจ้าอยู่นี่ หมู่ได้ฮู้เบิดยังแต่ข่อยนะขอบ่ได้ถ่ายจักเทื่อ หนึ่งสองสาม อืมโอ้บ่นี่งามเด้อเข้าไปบ่ เข้าบ่นี่เข้าไป มาว่าจะถ่ายมาเร็วดินี่งามงาม มามาเอา หนึ่งสองสาม โอเคเข้าไปเข้าไป งามงามงาม งามมามามาเอาเข้าไปเข้าไป เอาหนึ่งสองสาม <laughs> หนึ่งสองสาม โอเค แจ่มมาเข้าไปบ่ ไปไปเออ เออ เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป เอาเอาเข้าไป เข้าไปจุ่มหนึ่งหน่อยไป เอาหนึ่งสองสาม โอเค พายางไปพุ่นอีกพุ่น ไรบอลดิ เออ ไรบอลดิ
แล้วก็ไหว้พระ
นี่เพิ่นกำลังก่อสร้างโอ้แสดงว่ายังสิอลังการมันหนาเนาะ เนี่ยเพิ่นยังสิสร้างมันหนานี่ โอ้ตั้งนี่หลายดีมั้งนี่ ย่างโค้งไปเบิ่งบอลเนี่ยเพิ่นกำลังสร้างใหม่เห็นบ่นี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 ่บอลนี่ก็หลายพระสีพญานาคสีองค์สีม่วง
สีขาว
ตัวนี้
ซื้อจังไหนวะ ซื้อจังไหนเนาะ
ใส่
ศรีสัตนาคราชแล้วก็
โอ้ อนันตนาคราช
อนันตคราช
เอ่ออนันต์อนันตนาคราชศรีสัตนคราชนะครับอันนั้น
ปู่ศรีสุโธ
สีเขียวสีสุโธสีสุโธนาคราช คันสีดำมันผู้ทรง
พุทธชง
อ่า สีตระกูลใหญ่ดิ
จับตะกองบ่จับตะกอง
ก็ต้องทายกันไหนเนาะมืดเนาะจะไปโหลดเอาเนาะจะไปโหลดเอา จะไปโหลดเอาปะ พี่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 อุ้ยเอามาทายทายทาย
อันนี้ไม่ยัง
แม่นยังอยากหาใดยากแต่ว่า
หมดเลย ยาก
เอ้ยบ่แม่น ยังละว่าหน้า ท้าวเวสสุวรรณ
วัดอีหยังตัวนี้อาจารย์
อันนั้นอย่างวัดแม่ยาแม่ยาซอบ
มีหยังสอบ
แม่นแม่ยาซอบ วัดแม่ยาซอบ โอ้กำลังสิก่อสร้างนี่ก็หลายเนาะ พุ่นน่ะ อลังการอีหลีเนาะ พุ่นน่ะเดี๋ยวมารอบหน้าแห่งสิคักนี่ บ่ได้แล้วเบิดเนี่ย
เฮ็ดแบบน้ำต้นตาต้นหยังได้บัดนี้
แม่นแม่นโอ้เฮ็ดงามเนาะ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้แฮงเป็นตามาเที่ยวได้นี่ อืม
พญานาคเป็นน้ำนี่
พุ่นน่ะ เพิ่นกำลังก่อสร้างขึ้นมากับบักหลายนี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เขตก่อสร้าง คักโพดคักโพด เนี่ยต่อไปนี่สิมีน้ำตกเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่นี่ลงมาเนี่ย เออ
สุดๆเลย
อืม
เป็นแม่ธรณีได้นี่
แม่นแม่น
แม่ธรณีปั่นหกปั่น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 